ขอเจริญสุข ขอความเจริญในธรรม จงมีแต่ญาติธรรม ญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ใฝ่แสวงหาสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต เพื่อกำจัดความทุกข์ ความมืดมน ความรุ่มหลง แห่งชีวิต ที่เกิดจากอวิชชา เป็นสิ่งที่ครอบงำจิตวิญญาณของพวกเราทั้งหลาย สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็ได้สวดมนต์ทำวัดเช้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็ถึงซึ่งเวลาที่พระอาจารย์จะได้แสดงพระธรรมเทศนา สำหรับวันนี้พระอาจารย์จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ที่ว่าด้วยเรื่องอายตนะภายใน กับอายตนะภายนอกกระทบกัน แล้วทำให้เกิดความร้อนเป็นไฟเกิดขึ้น ซึ่งพระอาจารย์จะได้นำเอาพุทธโอวาทที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน มาแสดงให้แก่เราทั้งหลายได้สดับรับฟังเอาไว้ก่อนในเบื้องต้น แล้วก็จะอธิบายขยายความเป็นลำดับต่อไปในภายหลัง ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ด้วยความเมตตา แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลายก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะภายในหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อายตนะภายนอกหก คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟคือราคะบ้าง ร้อนเพราะไฟคือโทสะบ้าง ร้อนเพราะไฟคือโมหะบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่พิจารณาเห็นรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใดๆ ที่ครอบงำรัดตึงจิตใจของบุรุษ มากเท่ากับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแห่งสตรี ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นรูป เสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะใดๆ ที่สามารถครอบงำรัดตรึงจิตใจของสตรีได้มากเท่ากับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแห่งบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณนี้ เรากล่าวว่าเป็นเหยื่อแห่งมาร เป็นพวงดอกไม้แห่งมารเป็นกำลังพลแห่งมาร ภิกษุผู้ปรารถนาจะประหารมารพึงสลัดเหยื่อแห่งมาร ขยี้พวงดอกไม้แห่งมารและทำลายกำลังพลแห่งมารเสีย นี่คือ พุทธโอวาทของพระพุทธเจ้า ที่ ได้ทรงแสดงเอาไว้ ให้กับ ภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อ ให้พุทธบริษัททั้งหลายเอาไปพินิจพิจารณา ถึงสิ่งที่มันเกิดความ รุ่มร้อนในจิตวิญญาณของเรา และในโลกใบนี้ ว่าสิ่งที่มันเกิดความร้อนขึ้น มันเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงเอาไว้ว่า สิ่งที่มันเกิดความร้อนขึ้นเนี่ยก็เพราะอายตนะภายใน ได้แก่ตาของเราเนี่ยที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ย นะ หู จมูกลิ้นกายและใจ ที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยมันกระทบกับอายตนะภายนอกได้แก่ รูปเสียงกลิ่น รส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นะ ก็คือตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส นะกาย สัมผัส ใจกระทบกับธรรมารมณ์ต่างๆเมื่อมันกระทบกันขึ้น มันก็จะมีความรู้สึกนะ นะ มันก็จะเกิดความรู้สึกยินดียินร้ายขึ้นนะ เมื่อกระทบกันเขาเรียกว่าผัสสะหรือว่าสัมผัส ที่กระทบกันขึ้นเมื่อกระทบกันแล้วมันก็จะเกิด ตัณหาคือความยินดียินร้ายขึ้นนะ ที่ เกิด ความร้อนเกิดขึ้นในจิตใจของเราก็คือ ตัว ไฟราคะความทะยานอยาก ที่เกิดขึ้นนะไฟราคะ ความทะยานอยาก จะได้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ความทะยานอยากในการที่จะเสพกามความทะยานอยากที่จะมีที่จะเป็นความทะยานอยากที่จะไม่มีที่จะไม่เป็นเกิดขึ้น นะไฟโทสะ สิ่งใดที่กระทบแล้ว ไม่พอใจ นะเช่นหูกระทบเสียงด่า นะ กลิ่นกระทบเสียงกระทบกลิ่นเหม็น จมูกกระทบกลิ่นเหม็น ลิ้นกระทบรสที่ไม่พอใจ นะ ตากระทบรูปที่ไม่พึงปรารถนา ก็เป็น โทสะที่จะเกิดขึ้น นะ ก็เกิดความร้อนขึ้นเรียกว่าไฟ โทสะ นะไฟอาฆาตไฟพยาบาทไฟริษยาอิสยาริษยา ไฟอิจฉาเป็นต้น นะไฟโมหะได้แก่ความมัวเมารุ่มหลง ในสิ่งที่เป็นสมมุติความไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก่อให้เกิด โลภะโทสะโมหะที่จะตามมานั่นเองก่อให้เกิดความรุ่มร้อนที่จะเกิดขึ้นในใจเรา เมื่อใจมนุษย์มันเกิด ไฟ ราคะความทะยานอยากดิ้นรนความต้องการขึ้น เมื่อ มันต้องการมันก็ไปแย่งชิงให้ได้มา โดยที่ ไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดมันก็จะไปก่อการเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อแย่งชิงให้ได้มาสำหรับตัวเองและพวกพ้องอนิถารมณ์ คือกระทบในสิ่งที่ไม่พึงพอใจ นะเช่น หูกระทบกับเสียงด่าเสียงนินทาหรือว่าเสียงติเตียนก็ตาม ก็จะก่อให้เกิด ความโมโห หรือว่าโทสะเกิดขึ้น เมื่อมีโทสะเกิดขึ้นก็จะไปก่อให้เกิดการ ทำร้ายซึ่งกันและกันการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะจากเล็กไปหาใหญ่ จากน้อยไปหามาก จากกลุ่มชนน้อยๆก็เป็นกลุ่มชนใหญ่ๆเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เกิด สงครามขึ้นในโลกใบนี้โลกใบนี้ก็จะเต็มไปด้วย เพลิง แห่งสงคราม นะเรียกว่าไฟบาลัยกันนั่นเอง นะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดจาก ความโมหะความไม่รู้แจ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริง สิ่งที่ ลุ่มหลงไป กับสิ่งสมมุติหรือว่าสิ่งที่ มันไม่เที่ยง นะลุ่มหลงไปกับเรื่องของอำนาจความทะยานอยากที่ เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา และลุ่มหลงไปกับ โทสะคือ ความโมโหหรือว่าความโกรธนั่นเองมันก็จะทำให้เกิด เพลิงหรือว่าไฟเกิดขึ้นที่เรียกว่าไฟราคะไฟโทสะและไฟโมหะ เมื่อไฟสามกองนี้มันเกิดขึ้นในใจของมนุษย์แต่ละคนแต่ละคน มันก็เปรียบเสมือน เราถือระเบิดไว้คนละลูก เมื่อ มันเกิดขึ้นแล้วต่างคนต่าง ดึงสลักระเบิดออก โลกใบนี้มันก็จะเกิดเป็น ไฟบรรลัยกัน เกิดขึ้นโลกใบนี้ มันก็จะเกิดเป็นไฟสงครามเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมี ระเบิดมากกว่านั้น ที่ จะทำลายล้างโลกในยุคนี้สมัยนี้เทคโนโลยีก้าวหน้านะมีทั้งนิวเคลียร์ มีทั้งปรมาณูมีทั้ง เครื่องบิน รบสงครามเร็วกว่าเสียง นะเครื่องบิน ที่ ไม่สามารถจะจับด้วยเรดาร์ได้นะอีกทั้งโดรนชนิดต่างๆที่ จะทำลายล้างโลกของเราให้หมดสิ้นไปก็เพราะว่าจิตใจมนุษย์นั้น มันเต็มไปด้วยความเร่าร้อน แห่งไฟราคะ นะ อยากได้ของคนอื่นก็แย่งชิงมานะไฟโทสะโกรธคนอื่นก็ฆ่ากันทำลายล้างกัน ไฟโมหะความลุ่มหลง ที่ ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูเป็นของกู นี่เอง ดังนั้นแล้ว เราทั้งหลาย อย่าได้ประมาท จง นะปฏิบัติเพื่อขัดเกลา อาสวะกิเลสค่อยๆดับไฟของเรา ไปทีละกองทีละกองทีละกองทีละเล็กทีละน้อย ไอ้ความโลภ ก็ มีอยู่สำหรับผู้ที่มีกิเลสด้วยกันทุกคนแต่อย่าให้มันล้ำเกินไปจากศีลห้าให้ได้มาด้วยสัมมาทิฏฐิ ให้ได้มาด้วยสัมมาอาชีวะให้ได้มาด้วย สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบนะ การประกอบอาชีพชอบนะอย่าไป ฆ่าเขาอย่าไปลักของเขาอย่าไป หลอกลวงเขา ดังนี้เป็นต้น นะแล้วก็โมโหโทสะก็มีด้วยกันทุกคนนะแต่ก็อยู่ ให้มีอยู่ในขอบเขตอย่าให้มันเกินเลยไปมันจะไปก่อบาปกรรมหรือว่าจะไปก่อ ความรุนแรงให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้อีกเป็นอเนกอนันต์ เพราะฉะนั้นแล้ว เราทั้งหลาย ถ้าศีลธรรม ยังดำรงอยู่ในโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็จะสงบ ไปโดยลำดับจากไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ สงบไปจากไฟสงครามสงบ ไปด้วย ไฟบรรลัยกัน ที่จะก่อให้เกิดการเผาผลาญโลกใบนี้ แต่ในขณะนี้มันไม่ใช่เสียแล้ว นะ ศีลธรรมหมดไปจากโลกใบนี้เป็นจำนวนมากคนส่วนใหญ่ไร้ศีลธรรมในใจ คนส่วนใหญ่จึงเต็มไปด้วยไฟราคะไฟโทสะและไฟโมหะ มันจึงก่อให้เกิด ไฟสงครามขึ้นมาในแต่ละประเทศแต่ละประเทศ ทั้งในต่างประเทศก็มากมีทั้งในประเทศไทยก็มากมายเพราะฉะนั้นแล้ว เราทั้งหลายอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตเลย พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้อีกว่า ตถาคตไม่พิจารณาเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใดๆ ที่ครอบงำใจบุรุษ ได้มากกว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แห่งสตรี เห็นไหม คือ รูปของ สตรีเนี่ย เสียงของสตรีเนี่ย ย่อมครอบงำทำให้บุรุษไหลหลง นะ แต่บางทีหลงเสียงนางหลงเสียงเพลง นะหลงเสียงพูดที่ไพเราะดังนี้ นะหลงในรูป หน้าตาสดสวย นะผิวพรรณดี รูปร่างดีดังนี้เป็นต้นก็จะทำให้ครอบงำบุรุษทำให้บุรุษไหลหลงหลงไหล ใคร่ที่จะปรารถนา ที่จะมาครอบครองหรือว่า ยึดเป็นของเขานั่นเอง และ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแห่งสตรี รูปเสียงแห่งรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แห่งบุรุษก็เป็นที่ ต้องตาต้องใจเป็นที่ปรารถนาเป็นที่ครอบงำของสตรีเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้ว นี่คือสิ่งที่ เป็นเหยื่อหรือว่าเป็นเครื่องครอบงำ เหนี่ยวรั้งดวงจิตดวงใจของบุรุษและสตรี ที่จะทำให้ลุ่มหลงหรือไหลหลง ดังนั้นถ้า บุรุษหรือสตรีผู้ที่จะคลายความมัวเมารุ่มหลงคลายความเร่าร้อนดับความเร่าร้อนก็จงตัดวงจรแห่งความเร่าร้อนซะก็คือการสำรวมตา นะ ไม่ดู หรือว่าไม่มองได้จะเป็นดี นะสำรวมหูไม่ได้ยินเสียงถ้าได้ก็จะเป็นดี นะ ดังนี้เราก็จะดับความเร่าร้อนแห่งความรุ่มหลงหรือความทะยานอยาก ในสิ่งที่เราน่าใคร่น่าปรารถนา หรือแม้กระทั่ง เราไม่ฟัง ไม่ดูในสิ่งที่ไม่น่าใคร่น่าปรารถนาซะ เราก็จะไม่ โมโหหรือว่าไม่โกรธเคือง กับสิ่งที่เราได้พบได้เจอนั่นเอง ดังนั้นแล้ว ดังนั้นแล้ว พระพุทธเจ้า ก็ได้ทรงแสดงให้เราเห็นแล้วว่า สิ่งที่ เราจะต้องป้องกันตัวเราเองด้วยความไม่ประมาทเพื่อไม่ให้เราไหลหลงไปในทิศทางที่มันผิดผิด เราจะต้อง นะมีสติดึงจิตของเรา ให้ ป้องกัน ในเรื่องของรูป ที่จะไม่ให้เข้ามากระทบตาอันก่อให้เกิดตัณหาหรือว่า อันก่อให้เกิดโทสะ นะ ป้องกันหูของเราไม่ให้กระทบเสียงในสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาหรือว่าเสียงที่พึงปรารถนาก่อให้เกิดตัณหาความทะยานอยากที่จะเข้ามากระทบหูของเรานั่นเอง ดังนั้นแล้ว ไฟที่จะเกิดขึ้นมันจะค่อยๆมอดลงไปถ้าเราควบคุมหู ตาจมูกลิ้นกายใจของเราให้อยู่ในสถานภาพที่ ไม่ไปกระทบกับความน่ายินดีหรือน่ายินร้ายอะไรมากนักและมีสติสามารถที่จะปล่อยวางในสิ่งที่มันเข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราได้ให้เห็นเป็นธรรมชาติธรรมดาให้เห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุสักแต่ว่าอายตนะสักแต่ว่าอินทรีย์ธาตุนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถจะดับในตัว ความทะยานอยากหรือว่าตัณหาได้และสามารถที่จะดับไฟ โทสะได้ดับไฟโมหะได้ ในระดับหนึ่งๆตามสมควรแก่การปฏิบัติ ดังนั้นพระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และ บุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบันกาลทุกสิ่งทุกประการจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลาย บริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเออนิพพานปัจจโยโหตุ ขอถวายความเคารพต่อพระอาจารย์ที่กำลัง รับชมอยู่ในขณะนี้สาธุ